สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกแจ่วปลาร้ากันนะคะ แซ่บแบบอีสานทำง่ายๆที่สำคัญทำเสร็จไวแต่อร่อยมากๆค่ะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่นี้เองเท่าที่เห็นนี่เลยนะคะ จะมีพริกแดงจินดา พริกเขียว มะเขือเทศ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ผักชีฝรั่ง แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำทุกอย่างลงไปคั่วค่ะ พริกนี่นะ ใครมีพริกอะไรก็เอาพริกอันนั้นมาใช้ได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เราก็จะใช้เป็นพริกเขียว สามเม็ดนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดา สิบหก เม็ดค่ะ กระเทียม สี่กลีบ แล้วก็หอมแดงประมาณ เจ็ด กลีบนะคะ รวมถึงมะเขือเทศลูกเล็กด้วยนะ ก็ให้เรานำลงคั่วเลยค่ะ วันนี้เราใช้ สาม ลูกค่ะ ตรงนี้ก็ให้เราคั่วด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ รอจนทุกอย่างเขาสุกนิ่มเลยค่ะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเขาสุกนิ่มนะคะ อันไหนที่ดูว่าใช้ได้แล้วเราก็นำขึ้นก่อน แล้วที่เหลือเราก็คั่วต่อไปได้นะคะ อย่างหอมแดงถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขาใช้ได้หรือยัง เขาก็จะมีความใสๆนะคะ หรือว่ากระเทียมก็เช่นเดียวกันนะ เราก็เอาพริกใส่ลงครกนะคะ ทั้งพริกแดงพริกเขียวเลยนะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราจะใส่เกลือป่นนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็โขลกได้เลย พริกที่เราคั่วร้อนๆนะคะ เขาก็จะโขลกค่อนข้างง่ายค่ะ ก็ให้เราโขลกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ปริมาณพริกอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ปรับเพิ่มลดได้เลยค่ะ พอโขลกได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายเสร็จไวแล้วก็อร่อยมากค่ะ นี่นะ พอใส่ลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอดูว่าทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำมะเขือเทศมาใส่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็โขลกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้นะ ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ จะเป็นน้ำปลาร้าขวดหรือว่าจะเป็นน้ำปลาร้าแบบไหนก็ได้นะ ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาลองใส่ไปสักครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติแล้วถ้าเกิดว่าไม่เค็มเราค่อยมาเติมเพิ่มนะคะ แล้วเวลาเราทำน้ำพริกนะ ก็ต้องใส่ผงชูรสสักนิดนึงนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็ให้เราชิมรสชาตินะ ถ้าเกิดว่า ความเปรี้ยวของมะเขือเทศเขาไม่เยอะ เราก็สามารถเติมน้ำมะนาวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามะเขือเทศเขาเปรี้ยว เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวชิมรสเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติกำลังดีเลย ไม่จำเป็นต้องใส่มะนาวเพิ่มนะคะ ก็ให้เราใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะ เนี่ยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกแจ่วปลาร้าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆ ทานกับผักสดนะ หรือว่าใครจะทานกับไข่ต้มไก่ทอดเนี่ยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยสูตรนี้ เด็ดสุดๆเลยนะคะ ทำง่ายแถมอร่อยมากๆ เครื่องปรุงน้อยด้วยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ น้ำพริกแจ่วปลาร้าแซ่บแบบอีสานทำง่ายแซ่บนัวๆเลยค่ะ